คู่รักคนดังแดนวรเวทและแพตตี้อังสุมาลินอวดภาพคู่ริมทะเลพร้อมแคปชั่นสุดหวาน หยอดภรรยาน่ารักจนแฟนคลับอดเข้ามาแซวไม่ได้ เรียกว่าเป็นคู่สามีภรรยาสุดหวานที่แฟนคลับต่างชื่นชมอย่างล้นหลามสำหรับแดนวรเวทและแพตตี้ อังสุมาลินโดยทั้งคู่ถือฤกษ์ดีจูงมือเข้าพิธีแต่งงานอย่างเรียบง่ายณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านแฟนๆต่างรอลุ้นที่จะได้เห็นเบบีของทั้งคู่ซึ่งแดนแพตตี้ ก็เพิ่งทำการตรวจร่างกายไปไม่นานมานี้เรียกว่าพร้อมเป็นคุณแม่คุณพ่อแล้ว แดนเสิร์ฟภาพคู่สุดหวานพร้อมแคปชั่นหยอดภรรยาล่าสุดหนุ่มแดนได้โพสต์ภาพคู่ภรรยาเพตตี้อวดความหวานริมทะเลพร้อมข้อความทำเขินว่า เพิ่งรู้ว่าฉันไม่ได้ต้องการคนที่ดีพอเพื่อมารักกันเพิ่งรู้ว่าฉันต้องการแค่คนที่พอดี กับฉันและคนนั้นคือเธอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรีเวดดิ้งได้ทุกที่ที่มีเธอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดีวาซ้ำแม้จะเป็นภาพขาวดำแต่บอกเลยว่าความหวานสดใสนั้นชัดเจนทะลุจอแบบสุดๆแน่นอนว่าบรรดาแฟนๆและชาวเน็ตที่ได้เห็นภาพเซตนี้ของทั้งคู่ต่างเข้ามาคอมเมนต์อย่างล้นหลามรวมถึงแฟนคลับด้อมเพตตี้ที่เข้ามาแซวและตัดพ้อกันเช่นเคยอาทิน่ารักรอเบบีพี่แดนแล้วนะ เดี๋ยวไม่ทันฝั่งเฮียบีนนะคะอุ๊ยไม่รู้เป็นไรตาร้อนร้อนรักนะน่ารักมากทั้งสองคนเลย ต่างคนต่างโชคดีที่มีกันและกันแดนโชคดีที่มีแพตตี้เป็นภรรยาและแพตตี้ก็โชคดีที่มีแดนเป็นสามีครับเหมาะสมคลั่งรักมาก ทะเลหวานเจี๊ยบหวานมากพ่อ